ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อ วันนี้พาเบิ่งราคาวัวครับ อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ พาพี่พาน้องเบิ่งวัวโบดหลายๆแล้วก็ แม่ลูกไทยกลางครับเอาราคาพอฟังเด้อพี่น้อง ราคาจับต้องได้ราคาชาวบ้านครับ แล้วก็งัวไทยบ้านครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องเบิ่ง ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงครับ เข้าหนาวแล้วครับอากาศเย็นอากาศหนาวลม ให้พี่น้อง พี่ๆน้องๆทุกคนก็ดูแลตัวเองนะครับเอ่อใส่เสื้อผ้าหนาๆ นอนก็ ห่มผ้าห่มหนาๆครับ อากาศเปลี่ยนแปลงก็ เดี๋ยวสิบ่สบายได้ครับ โอเคตามผมมาครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดวัว อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี วันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วารินอุบลราชธานีหนาวแล้วเด้อพี่น้อง หนาวหลายมื้อแล้ว สี่ห้ามื้อแล้ว ผิงไฟ สองตัวครับ แม่สาวโบด น่าจะสาม เดี๋ยวจะถามยาย ยายขามันเท่าไหร่นี่
สองเจ็ด
<laughs> เดาผิดพี่น้องสองหมื่นเจ็ด
ห้องห้อง
ห้องเนาะมองเอาเลยยาวเท่าไหร่ครับ
หกห้า
โอ้ลดได้ห้าร้อยสองหมื่นหกพัน
กะสิรถธรรมดาหลาไผจะไปห้อง
ห้าร้อยบาทเออ สูง อืมร้อยยี่สิบห้าบวก เกือบถึงร้อยสามสิบเลยพี่น้องโบดแม่สาว สิบ ห้าสิบหกเดือนแหละครับงวด สาวพร้อมสม สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท เออโบด โบดงาม สองหมื่นหก ยายตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นแพงตัวนั้นเก้ากว่า
โอ้สองหมื่นเก้าพันห้า มองเอาเลยสองหมื่นเก้าเออสองหมื่นเก้าพันบาทมองเอา อืมงัวโบดงามยายผมมัก ก็เลยลวงมาใส่ <laughs> เปิดหัวให้เลย โอ้ตัวนี้หนากว่าน้องยาย เออเนื้อหนาหนังหนากว่าสองหมื่นเก้าครับมองเอา ร้อยยี่สิบห้าบวกถึงร้อยสามสิบทำกัน แต่หนากว่า เปิดเครื่อง เครื่อง แต่ซื้อไปไว้ครับคู่นี่ อืม สองหมื่นเก้าห้าร้อยเอ้ยเออมองเอาเลยสองหมื่นเก้าครับ โบดเครื่อง เครื่อง อืม ชัดเจนแห้งเครื่องแน่นแห้งพี่น้อง โบด สองหมื่นเก้าพันบาท ใช่นี่ก็แม่นบ่ เท่าไหร่ครับนี่
เจ็ดห้า
โอ้สองหมื่นเจ็ด มีลูกหรือว่าหรือสาวนี่
สาว
สาว สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย อืมสูงร้อยยี่ห้าถึงร้อยสามสิบครับ โน่นนี่ สองหมื่นเจ็ด ใครอีกมีอีกเนี่ยแม่แม่นบ่นี่
โอ้ของคนก็
โอ้เพื่อนของยายสามตัวบ่ เออ
บ่ได้ขายหรอกบ่กล้าซื้อหลายหรอก
<laughs>
ขายยาก
เอายายฝากเบอร์อยู่บ่ยายมีเบอร์โทรบ่
บ่บ่ค่ะ
อ่ามาจากอำเภอใด
ที่ว่าใหม่
ศรีเมืองใหม่อุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาตลาดสุนัขเออ
โอ้โห เปิดหัวหัวโบสให้พี่น้อง เห็นงามดีคู่หนึ่ง เนี่ยจะพาเบิ่งหัวโบสเทือนพี่น้องแต่เครื่องอ่ะบ่ชัด แห้งทอนโคมแรกถ่ายมาเบิ่งหันครับ คู่แรก นี่ก็แม่สาวพร้อมสมเนาะ
แม่สาว
สูงเนี่ยพี่น้องร้อย สามสิบห้าบวกถึงร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกรถนะ
สี่สิบบวกบ่เออ หูทุ่งปากครับ งวดไทยใหญ่เนาะ คามเท่าไหรครับนี่
ตัวละสามหมื่นห้าร้อย
ตัวละสามหมื่นห้าพี่น้องเออ
สามหมื่นห้าร้อย
สามหมื่น สามหมื่นห้าร้อยบาท
ครับ
โอ้สามหมื่นห้าร้อยบาทเออราคาใกล้กันอยู่ตัวนี้ สามหมื่นห้าร้อยพี่น้อง มองเอาได้เท่าไหร่ครับ
ก็ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้
สามหมื่นห้าร้อยบาทราคาห้องครับ นี่ตัวนี้โบตัวนี้เครื่อง ชัดก็ตัวตัวนี้แน่ครับ แม่สาวความสม หางลามนี้ครับ ใช่ สามหมื่นห้าร้อยเด้อราคาห้อง ต่อรองได้ ร้อยสี่สิบบวก ตัวนี้ก็แม่น สามหมื่นห้าร้อยบาท ร้อยสี่สิบบวก ถ้าเบิ่งง้อโบดได้หลายเป็นความชอบส่วนตัวของ ของผมเลยครับ <laughs> เพราะว่าราคา บ่บ่แพงเท่างัวแดง แต่ลูกให้ลูกแดงนำครับ ตัวละสามหมื่นห้าร้อยราคาห้องเอามาสองตัวป่ะครับ
แม่นครับ
เออน่าฝากเบอร์อยู่ว่าสะดวกอยู่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
สามห้าหนึ่งห้า
สามห้าหนึ่งห้าห้ามาจากอำเภอ
ตะการครับ
ตะการอุบลเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับผม อืมโบส งาม สามหมื่นห้าร้อยบาทราคาห้อง ต่อรองได้ครับ เอารอหาไทยบ้านให้พี่น้องกัน ไทยโบสมาสี่ตัวเลย มาเบิ่งโบสอีกคู่หนึ่งครับสาว สาวน้อยงัวมัน ปี ทั้งสองตัว สูงครับร้อยยี่สิบห้าบวกทั้งคู่พญายห้องเท่าไหร่นี่ โหสี่หมื่นกว่า แบบหนึ่งเด้อพี่น้องมีการซื้อขายอยู่พ่อใหญ่แยกบ่ ตัวละเท่าไหร่ โหพ่อแยกสี่เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นสามพี่น้องบ่แยก อืม สี่หมื่นสามก็จะ ตกตัวละสอง เงินสอง อืม
เอาพูดคู่ดิซะ
สี่หมื่นสามพันบาท มาเปรียบเทียบราคาครับ ค่าย สี่หมื่น สี่หมื่นสาม คู่นี่ เมืองเปรียบเทียบราคาง่ายขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับ อืม สี่หมื่นสาม เอางัวแดง เออนี่
งัวแดง
<laughs> เท่าไหรครับน่านี่
ได้ละสามหมื่นสามพันห้า โคมมัน
โอ้
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกสองคนพี่น้อง
แม่น
เอออ๋ออ๋อ ลูกกับแม่
ลูกตัวเมีย
อืม ว่าลูกผสมเล่พี่น้อง
อืมออกข้างนี้จักหน่อย
เท่าเท่าไหร่ครับอันสามหมื่น
สามหมื่นสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้าเออแยกบ่ครับ
แม่น แยกอยู่
แยกนี่ลูกเท่าไหร่ครับนี่ลูก
ลูกก็อยู่ตัวละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดไป
เออลูกว่าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแม่ก็สิเหลืออยู่
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่ากันเนาะ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดด้วยกันครับ
แม่นนี่ล่ะประมาณเดียวกัน
โคมนี่สามหมื่น
สามพันห้าร้อย
สามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องเอองัวลูกจักตัวครับสองหรือสามเลย
สาม
สามล่ะ แม่มันสมหรือบ่หรือท้องว่าง
บ่บ่แม่บ่ได้สม
แม่ท้องว่าง
ต้องว่าง
สามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องโคมแรก
ครับ
แม่สูงครับร้อยยี่สิบ ห้าบวก โคมที่สองนี่เท่าไหร่ครับ
ซ้ำกัน
ทำกัน
แม่นค่าเดียวกัน
สามหมื่นสามพันห้าร้อย ลูกสองสามนะครับสองสามแล้วล่ะ อืมลูก สามหมื่นสามพันห้าร้อยลูกก็ประมาณ ห้าหกเดือนแม่มันนี่สมหรือบ่หรือท้องว่างครับ
บ่บ่เขาว่าง
แม่ท้องว่างเหมือนกัน เออร้อยยี่สิบ ถึงร้อยยี่สิบห้า แม่เพิ่นนี่สม สามหมื่นสามพันห้าร้อย
ขายสองหมื่นห้าเนี่ย
อืมทั้งสองโคม
สองหมื่นห้าร้อย
อืม โคมสองนี่แยกบ่
ฮะ
โคมสองแยกบ่
แยกคือกัน
แยกก็ซ้ำกัน
อืม
แม่ก็วันหมื่น
ตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นเจ็ดหมื่นแปด
เนี่ย
ลูกก็อยู่วันเหนือหมื่น หกหมื่นเจ็ดไปอืม โคมละสามหมื่นสามพันห้าร้อย น่าเอามาสองโคม เออถ้าฝากเบอร์ว่าสะดวกบ่
บ่มีเบอร์
บ่มีเบอร์มาจากอำเภอใดครับ
โทรศัพท์มาแต่
อืม
ศรีเกษ
บ่เป็นหยังอ่าอำเภอใดศรีเกษ
คือตลาด
กันทรลักษ์เนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ เออคุยคุยเคยคุยกับน้าอยู่นี่เนาะ <laughs> เออผมมาจากกันทรลักษ์แล้วมั้งเช้านี่เนาะ พาเบิ่งโบสถ์อีก โอ้ลูกแดงครับโบสถ์อืมแม่แม่ลูกจักโตแล้วครับนี่
แม่ลูกลูกตัวที่สองนี่ตัวที่สองนี่
ตัวเดียวหรือสองนี่ โอ้ลูกสอง
เออ
ลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกมันประมาณเก้าเดือน
เอ้าแม่มันสมไหมเลยสมแล้วบ่
สมแล้วสมแล้ว
สมโตหรือสมหลอดครับ
สมโต
สมไปจักเดือนแล้ว
สมโตแปดเดือนสองเดือน
สองเดือน อืม ลูกก็จิ เจ็ดแปดเดือนแล้วเนาะ ลูกตัวผู้ครับสูง ร้อยสามสิบบวก แม่นี่สูงพี่น้องร้อยสี่สิบห้า โบด เออลูกกระทบ ผ้าเบิ่งโบด ได้หลายมื้อนี้ เออ อืม ขาแข้งใหญ่ดีครับโอ้เล็บก็งามเลยครับ อืม นมก็ซี เออพอมีติ่งซ้ำ ใหญ่ค่าค่ามันเท่าไหร่ครับ
ค่ามันอันห้องเจ็ดหมื่นแปดต่อได้
เจ็ด โอ้เจ็ดหมื่นแปดอืม ต่อรองได้แยกบ่ แยกแยกบ่
แยกได้อยู่
แยกนี่แม่เท่าไหร่ครับ
แม่มันก็ต้องอยู่สี่เจ็ด
สี่เจ็ดลูกก็เสียแล้วอยู่สามเนาะ
ลูกก็ สมมุติว่าก็สามสองเพื่อต่อ
สามความ สามสองเออ
อ่า
แม่สี่หมื่นเจ็ดพี่น้องอืม ลูกยังสามหมื่นสอง แยกให้ สามหมื่นสองพันบาท ราคาห้องครับต่อรองเลย เจ็ดหมื่นแปด โบดลูกกระทบ หน้าคมดีเลยพี่น้อง เออ ให้เบิ่งถ่ายแม่มันจังหน่อย
อ่าส้มเบิ่ง
เออ เออ เจ็ดหมื่นแปด ใหญ่เอามาโคมเดียวบ่
ครับผมครับ
ใหญ่เอามาโคมเดียวบ่เอามาโคเดียว
แม่นแม่นแม่น
ใหญ่ฝากเบอร์อยู่บ่มีเบอร์โทรบ่
อ่ามีอยู่ครับ
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เจ็ดสามห้าห้า
เจ็ดสามห้าห้าใหญ่มาจากอำเภอ
พิบูล
พิบูลจังหวัดอุบลเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับพ่อใหญ่เออ พ่อใหญ่เอิ้นใส่ก็อยากย่างมาใส่แล้วเทื่อนึงครับหัวโบสถ์พุ่น
อากาศเนี่ยผมไว้ใจหัวมัน
มักทายโบสถ์
โอ้ยยามมันเป็นมันเป็นแน่นอนไอ้
มักเบิ่งความงามความคลาสสิก
เขาเขาเคยล้านไหลเขาก็เห็นน่ะนี่
เบิ่งแม่ลูกโคมนี่ อ๋อลูกตัวแม่ ไทยกลางพี่น้องแม่สูงครับร้อยสามสิบห้า บวกลบ ลูกประมาณจากตัวสอง
ลูกสองนะครับลูกสอง
สองเนาะ
ครับ
ลูกมันจักเดือนแล้วครับพี่ท่าน
ประมาณสามเดือน
สามเดือน แม่มันบ่ทันได้สมแล้วมัน
แม่นสมแล้วครับ
สมแล้วบ่
ครับสมปีศาจแดงไว้
อืมสมไว้ประมาณเดือน
ครับบ่ทันผ่านอยู่ครับ
เพราะลูกมันสามเดือน
มีใบมีใบหลอดไหนอยู่
ลูกสามเดือนค่ามันเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกหมื่นแปดครับ
หกหมื่นแปด ราคาห้องต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อยู่ครับ
สามเดือนนี่บ่ทันแยกเนาะ
บอบอครับ
<laughs> เอออันยังน้อย หกหมื่นแปดพี่น้องห้องต่อรองได้เด้อเออไทยกลาง เออขาแข็งดีเนาะ
ครับขาแข็งดีครับ รับประกัน
เออ เล็บก็งามตัว หกหมื่นแปดลูกมันใหม่นี่สีแดง
ลูกซีวาย
อืม หกหมื่นแปดพันบาท
พ่อใหญ่เขียว ของเจ้าบ่นี่
เอามาคมเดียวบ่
ครับพร้อมเดียว
เออ ฝากเบอร์ครับสะดวกบ่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ครับ พ่ออิงทุ่งศรีอุดมครับ
เออทุ่งศรีอุดม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ทุ่งศรีอุดม ไปไปเด้อ บ้านยายเจ้าไทยนี่ ยายตัวเท่าไหร่นี่
ตัวละสามพันห้า
เท่าไหร่หมื่นแม่นบ่ หมื่นสามพันห้าเออ ตัวแม่ นี่เด้ หมื่นสี่พันห้าให้บ้านพี่น้องอืม หมื่นสี่พันห้า นี่สีดำนี่ยาย
ลำสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้าเออสูงวัน ตัวนี้เมตรเมตรเมตร ห้าเมตรสิบครับ ตัวนี้ยังเมตร นี่ดิยาย หมื่นห้าเออไทยบ้าน โอ้ตัวนี้แม่ลูกกับแม่น เท่าไหร่ค่ามัน
แปดห้าบ่
อืมผลมาแล้วพี่น้อง โคมนี่เท่าไหร่ใหญ่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไหร่ สามหมื่นห้าร้อยเออ สามหมื่นห้าร้อยบาท แม่ลูกว่าลูกสองสามแล้วครับ ไทยบ้าน ลูกตัวผู้พี่น้อง สามหมื่นห้าร้อยบาทไทยบ้าน อืมมาเบิ่ง ไทยบ้านเมืองโบสถ์แม่ลูกไทยกลาง เขามีการซื้อขายอยู่ เอายายขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีครับ ให้พี่น้องซื้อขายกันก่อนครับ ไทยบ้าน ร้อยขุนสีแดงงามดี ผลมาล่ะ สองตัว อ๋อ ร้อยสี่สิบบวกครับตัวขวามือตัวซ้ายมือประมาณร้อยสามสิบ ถึงร้อยสามสิบห้าครับ ร้อยขุนเก้าเดือนสิบเดือนนะ ใหญ่งัวใหญ่บ่นี่ เพิ่นห้องไงว่าเท่าไหร่นี่ฮู้บ่ เออเจ้าของมาอยู่สิถามราคาให้ ร้อยขุน สีแดงงาม หายางพี่น้องยาง ลวงมาใส่ไทยบ้าน ประมาณสี่เดือนเนาะครับ
ครับครับ
อืม
เอา หาปัญหาไหมครับตัวลำ
อ๋อมีการซื้อขายอยู่ครับแป๊บหนึ่งเด้อเออ ถ้าเบิ่งไทยบ้านสี่เดือนตัวแม่ทั้งคู่
เอาใส่คู่กันหรือไหมครับ ทางเจ้าเนี่ย แม่นครับ สองหมื่นห้าร้อยครับ
โอ้งวดดำครับสองหมื่นห้าร้อย อ๋อพี่น้องซื้อขายก่อนพาเบิ่งตัวนี้ สองหมื่นห้าร้อยบาท สาว อืม ร้อยยี่สิบห้าบวก คู่เท่าไรก็พี่นี่ คู่เท่าไรก็ห้องครับ คู่เท่าไรก็ห้องครับเก้าพันห้า
เอ้ยห้องเมื่อนึงครับ
โอ้หมื่นหนึ่ง คันแยกนี่ดำนี่เท่าไหร่
ดำดูเจ้าตัวละห้า
ห้า ห้าสิบห้า
เจ้าห้าสิบห้าครับ
อีกตัว ฟังนะพูดนั่น สี่สิบห้า อืมสี่เอ้ย สี่พันห้าเด้อพี่น้องแม่นสี่หมื่นห้าเลย ห้าพันห้ากับสี่พันห้าเด้อนี่ คู่นี่หมื่นหนึ่ง เออสี่เดือนแยกออกมาจากแม่ แม่แลน้ำผู้เบา
แม่แฟนผู้เบาครับ
<laughs> พี่น้องแม่น้ำผู้บ่าว ใครมีอีกวะหนึ่งแล้วก็นี่แล้วก็ตัวใดอีก นี่ก็แม่นเท่าไหร่ครับตัวนี้
นี่สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยเออสี่ตัวเนาะมา
นั่นตัวนั้นตัวนอนนอนนี่แม่นครับ
เออนอนอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ก็สองหมื่นสิบห้าร้อยครับ
โอ้นี่ ก็ตัวนี้ เอาเอาเบิ่งเออ เนี่ยสาว สาวน้อยสองหมื่นสิบห้าร้อย อืม ราคาห้องนะต่อรองไหน
ต่อรองหน่อยครับ
ห้าตัว
ครับ
อืมห้าฝากเบอร์อยู่บ่สะดวกอยู่บ่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
สามสามแปดเก้า
สามสามแปดเก้า
ครับ
มาจากอำเภอ
ตะการครับ
ตะการอุบลเนาะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
มาจากตะการเนาะ อืม พาเบิ่งงัวไทบ้านว่า นี่ก็โบสถ์เพื่อนได้นี่ ใหญ่ของใหญ่บ่นี่ เจ้าของมันอยู่บ่ บ่อยู่ เออ ลูกตัวแม่ นี่ก็โบสถ์คือกันเอาลูกให้ลูกแดงครับ มาจะถามราคาให้พี่น้อง ให้กลางพี่น้อง เบิ่งอีกโคมหนึ่ง
เปิดหาหมื่นรถ
ลูกผสมเล่ลูกจักโตแล้วครับ สองหรือสาม สองหรือสาม ประมาณสองเนาะเออแม่สูงครับร้อยสามสิบห้าบวก ให้กลางลูกผสม ชะโลเล่ นี่ลูกลูกตัวแม่
แม่ ไหน
ลูกประมาณ
ร้อย
ว่าเกินเดือนครับ สามอาทิตย์ อืม
ขายหาร้อยหากินเลย เข้าใจ มันบ่ได้หยังครับ
แม่ลูก
แม่ลูก ห้าหมื่นสอง
โอ้ห้าหมื่นสองพี่น้องห้อง
ทุนอยู่ใส่มึงเบิ่งในแม่มันนั่น ขายอยู่ใส่
แม่ลูกโคมนี่ห้าหมื่นสองเด้อ แม่ลูกห้าหมื่นสอง เอาหน้ามาโคมเดียวบ่
ฮะ
เอามาโคมเดียวบ่
แม่น
ฝากเบอร์อยู่บ่
ฮะ
ฝากเบอร์โทรอยู่บ่
ฝากฝาก
เบอร์หยัง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
เก้าหนึ่งห้าสี่
เก้าหนึ่งห้าสี่
เออคันไฟสนใจกัน
น้ามาจากอำเภอเดียวก็
ฮะ
อำเภอใด
อำเภอตะการ
ตะการอุบลเนาะ
ตำบลห้วยฝ้ายเฮานี่ล่ะครับผม
สวัสดีครับ มาจากตะการ
เขาเห็นวัว
อาการ
สามสิบแปดร้อยนี่มันครับสามสิบแปดร้อย
บรรยากาศ รอยขุนโครงสร้างใหญ่ อืม สูงครับร้อยสามสิบบวก ประมาณเก้า กี่ส้นปีแล้วครับนี่ สิบเดือน ได้สามหมื่นห้าป่ะ อืมสามหมื่นห้า เออราคาห้องต่อรองเลย สามหมื่นห้าพันบาท สามหมื่นห้า เอ้า นี่ก็แม่น อืม สามหมื่นห้า ร้อยสามสิบบวก สามหมื่นห้าพันบาท ร้อยขุนพี่น้อง นี่ก็แม่นสามหมื่นห้าพันบาท สูงไล่เลี่ยกันเหมือนทั้งสามครับร้อยสามสิบบวก ราคา ต่อรองได้พี่น้องสามตัวนี่ สามหมื่น ห้า
ไอ้อันไอ้พูดไปจูงมันยังคือมันยืนเป็น
อืม สามหมื่นห้า เบอร์อยู่กับให้เบอร์อยู่กับน้องบ่
ฮะ
เบอร์อยู่กับน้องผู้หญิงบ่ โอ้นั่นบ่ <laughs> อ้าวท้ายแล้วฝากเบอร์อยู่บ่
จ้าศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
สามห้าสี่หก
สามห้าสี่หกอำเภอเมืองศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า
อำเภอเมืองครับ มามื้อนี้พาเบิ่งไทบ้านหลายๆกับงัวโบด แล้วก็แม่ลูกเอาราคาพอฟังครับจับต้องได้ <laughs> ราคาชาวบ้าน มีโอกาสสิมาให้พี่น้องไหมครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆมันหมาน คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจะพอกันใหม่เด้อสวัสดีครับ
ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่อง X Channel ด้วยค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย